สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือสายด่วนกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมนะคะนะ วันนี้นะคะมาใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเดียวนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย คราบชัดเจนนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ คราบสวยนะคะ เนื้อสวย เนื้อแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญ เหรียญไม่ทราบที่นะคะ เหรียญไม่ทราบที่ รายการที่สอง เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปี สองห้าสองหนึ่ง นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง สีสวยเดิมๆเลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี สองห้าสองหนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระคงนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิมเนื้อแห้งๆเลยค่ะ เนื้อดิน รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ สภาพเหรียญนะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปี สองสี่หกเจ็ด ค่ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเนื้อผิวแห้งๆนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้ค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธ เหรียญพิมพ์สองหน้าเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญพระพุทธ อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพุธนะคะ สวยเดิมแบบนี้เนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการนี้รายการที่หก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกค่ะ ขอโทษทีค่ะ รายการที่ห้า เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชร ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพุธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่หก เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อดินค่ะ แห้งๆเก่าๆ ผงจุกเป็นแบบนี้นะคะ ผงจุก สภาพเก่าอยู่นะ ผงจุก มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเก่าสภาพยังดูดีอยู่นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นเหรียญนะคะ เหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยเก่าสภาพดี ตัวหนังสือสีสวย ขอบข้างดูดีนะคะ รายการนี้รายการที่แปดค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้าเนื้อสีเงินค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อสีเงินปีสองสี่หกเก้าด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง สวยๆเลยนะคะสวยๆรายการนี้นะคะรายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบค่ะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีเม็ดแร่ติดด้วยนะคะ เนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีเม็ดแร่ติดสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ ผิวสวยนะคะผิวสวย สภาพดีมีเม็ดแร่ติดนะคะองค์นี้เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ องค์นี้นะคะเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ อ่า เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อสีออกทองทองนะคะพี่ขา เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อผิวออกสีทองแบบนี้เลยเกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมสภาพใช้นะคะสภาพใช้ รายการนี้นะคะรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อผงหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง พระสมเด็จนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสอง เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สภาพยังดูดีนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาท รายการที่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อ อ่า ไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลย ปีสองสี่ห้าเก้านะคะ ตัวเหรียญ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่ห้าเก้าค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะ องค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพเคยใช้มาสวยแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อผงปากน้ำไม่ทราบรุ่นค่ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงปากน้ำไม่ทราบรุ่น เก่าๆเลยนะคะ สวย สภาพเก่าเก็บค่ะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงปากน้ำนะคะ ไม่ทราบรุ่นค่ะ สภาพเก่าเก็บนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท ไม่ทราบรุ่นนะคะ พระเนื้อผงปากน้ำ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เนื้อจะออกเนื้อดินแห้งๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินจะจะเป็นสีออกเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เนื้อเขียวแห้งแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะ สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สีสวยแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเดิมๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ รายการที่สิบแปด เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอม เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อเอม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรล่างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังยันสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังยันสวยแบบนี้เลย สภาพดีขอบข้างดูดีนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินปีสองสี่หกหกค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญปีสองสี่หกหกเนื้อสีเงิน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆค่ะ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งแล้วนะคะ เป็นพระไพลีนะคะ พระไพลี เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เป็นเนื้อผิวแบบนี้เลย เขาเรียกผิวอะไรก็ไม่ทราบนะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลย พระไพลีนะคะ สวยเดิมเนื้อผิวแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สภาพดีใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สามร้อยบาทนะคะ พระไพลี สามร้อยบาทนะคะ พระไพลีค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงหนึบๆเก่าๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม สวยนะคะ เหรียญสวย สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ปางอุ้มบาท เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ พระไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบที่ ไม่ทราบกุ เป็นปางอุ้มบาทนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อชินนะคะ พระขุนแผนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆมันๆแบบนี้เลย พระขุนแผนเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ พระขุนแผนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีเม็ดแร่ติดมาแบบนี้ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มีเม็ดแร่ติดมาสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย หลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพเคยใช้นะคะ สภาพเคยใช้รายการนี้ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เนื้อ เอ่อ ขอโทษทีค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ด้านหลังเป็นยันค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อแห้งๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนกันเข้ามาได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่า แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ